กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสงกรานต์ จิตสุทธิภากร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์พรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ผมจะอภิปราย ร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ ซึ่งผมจะเรียกสั้นๆว่าพรบเงินกู้สองล้านล้านนะครับ ซึ่งจะให้อำนาจกระทรวงการคลังสามารถกู้เงินได้จำนวนสองล้านล้านบาท มาใช้ในการก่อสร้าง โครงการต่างๆภายในเจ็ดปี โดยที่จะให้คนไทยทุกคน ต้องมาร่วมใช้หนี้ที่ไม่ได้ก่อเองเป็นเวลานานห้าสิบปีครับ ท่านประธานครับ แต่ท่านประธานเคยกู้เงินมาก่อนนะครับ ท่านจะเข้าใจดีครับว่าการพิจารณาเงินกู้นะครับ ในวันนี้ก็เหมือนกับตอนที่ท่านไปขอเงินกู้จากธนาคารนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องจะขอหลักฐานขอเอกสารของท่าน แล้วไปพิจารณาแล้วก็จะให้คำตอบนัดวันให้คำตอบ แต่ผมตอบท่านได้เลยครับว่าผมเห็นเอกสารในมือผมเนี่ยครับ มีอยู่หกหน้าเนี่ยครับ ผมไม่เห็นด้วยนะครับในหลักการ และผมก็ไม่อนุมัติด้วยครับเพราะอะไรครับ เหตุผลมีอยู่เหตุผลเดียวครับรัฐบาลนี้ไม่น่าเชื่อถือครับ เวลาคนกู้เงินนะครับเขาดูเครดิตครับ รัฐบาลนี้ไม่มีเครดิตครับ ผมมีเหตุผลที่จะ บอกว่าทำไมรัฐบาลนี้ไม่น่าเชื่อถืออยู่สามเรื่องครับใหญ่ๆข้อหนึ่งครับ ผมไม่เชื่อครับ ว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงจะทำได้สำเร็จ ทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้ครับ ผมดูจากประวัติการทำงานของรัฐบาลนี้ครับ ตั้งแต่ท่านเข้ามาเป็นรัฐบาล เริ่มต้นหลังน้ำท่วม เงินหนึ่งแสนสองหมื่นล้าน ถึงวันนี้พี่น้องผมบางส่วนยังไม่ได้เงินชดเชยค่าน้ำท่วมเลยครับ ต่อมาท่านขอกู้เงินอีกสามแสนห้าหมื่นล้าน ถึงวันนี้ท่านใช้เงินไปเท่าไหร่ครับเหลือเวลาอีกสองเดือนครับ บ้านผมถ้าจะท่วมก็ท่วมตั้งแต่ปีที่แล้วไปแล้วครับ มาวันนี้ผมต้องใช้คำว่าแล้วท่านมีหน้าอะไรมาขอกู้อีกสองล้านล้านครับ โครงการรับจำนำข้าวก็ขาดทุนปีละเป็นแสนแสนล้านอยู่แล้วครับ โครงการรถคันแรกรัฐบาลต้องชดเชยเงินกลับไปเท่าไหร่ครับ ฉะนั้นเนี่ย ด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับผมคิดว่า ท่านไม่มีความน่าเชื่อเชื่อถือเลยนะครับ เหตุผลที่สองครับ ผมไม่เชื่อครับ ว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงจะคุ้มค่าการลงทุนครับ ท่านประธานครับถ้าท่านไม่โกหกตัวเองนะครับ ท่านถามดูดิครับว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงทุกสายนะครับที่ทำนะครับ ถ้าไม่ทำประกอบกับ เรื่องอื่นๆคือเรื่องการพัฒนาที่ดินแล้ว ขาดทุนทุกปีครับขาดทุนทุกสายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในรอบนี้นะครับท่านเห็นนะครับผมยกตัวอย่างนิดเดียวครับ ต้นทุนค่า ดำเนินการของรถไฟนะครับกิโลเมตรหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยสามบาทเศษๆนะครับ ในขณะที่รถคันแรกของท่านนะครับที่ท่านให้ชาวบ้านซื้อไปเป็นล้านๆคันนะครับ ถ้าขับนะครับต้นทุนเฉลี่ยกิโลดีๆก็สองบาทเศษๆเหมือนกันครับ ถ้าผมจะเดินทางคนเดียว ผมอาจจะใช้รถไฟฟ้าครับ แต่ท่านก็รู้ครับว่านิสัยคนไทยไม่เหมือนกับฝรั่งหรือพี่น้องแถวญี่ปุ่นครับ แถวนั้นเขาเดินทางคนเดียวครับแต่ของเราเนี่ยชอบไปกันเป็นหลายๆคนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดมีคนไปด้วยสักสองคนสองคนเขาก็เปลี่ยนแล้วครับเขาก็ไปขึ้น รถไฟความเร็วสูงแล้วครับ ถ้าเขามีเงินมากกว่านั้นหน่อยเขาก็ไปขึ้นเครื่องบินดีกว่าครับนั่นคือเหตุหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า โครงการนี้ ไม่ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนครับ และอย่างที่หลายท่านได้เอามาฉายให้ดูนะครับมีทั้งคำพูดมีทั้งตัวอย่างและวิดีโอนะครับ ท่านประธานครับถ้าท่านมองย้อนหน้ามองไปข้างหน้าอีกเจ็ดปีในอนาคตนะครับ ถ้าโครงการนี้เสร็จนะครับสุดท้ายจะเป็นแบบไหนครับพี่น้องประชาชนครับถ้าท่านอยากเห็นภาพความสำเร็จภาพเจ็ดปีข้างหน้าท่านไปดูที่ Airport Link นะครับ Airport Link นะครับเป็นภาพอนาคตเจ็ดปีที่ท่านเห็นได้ในวันนี้ครับ เพราะการรถไฟครับ การรถไฟทุกวันนี้นะครับท่านรู้ไหมครับว่าขาดทุนเท่าไหร่ครับสะสม หกหมื่น กว่าล้านนะครับ แล้วจะมาทำโครงการนี้มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ข้อสุดท้ายครับ ผมไม่เชื่อนะครับ ว่าโครงการเหล่านี้จะดำเนินการไปด้วยความโปร่งใสครับ ตะกี้ท่านอภิปรายแจ้งว่านะครับว่า งบประมาณปกตินั้นทำไม่ได้ ต้องติดขัดในเรื่องของวงเงินที่มันมีน้อย แต่ท่านครับถ้าท่านมีความจริงใจนะครับ ท่านอยากให้พวกเราตรวจสอบได้นะครับ ท่านก็เอางบ ปีละสองแสนสามแสนล้านที่ท่านตั้งใจจะกู้ในวันนี้แหละครับใส่ในงบประจำเลยครับพรบงบประมาณนะครับ บวกเข้าไปเลยนะครับท่านบอกว่าลงทุนแค่สองแสนกว่าเพิ่มไม่ได้ท่านเพิ่มไปอีกสามแสนก็ได้ครับเป็นห้าแสนแล้วให้พวกเราดูครับ ทำไมท่านไม่ทำล่ะครับ ท่านเอาไปใส่พรบเงินกู้ต่างหาก พวกเราดูอะไรไม่ได้ครับ แล้วหนังสือแนบท้ายนั้นถ้าไม่แนบมาในกฎหมายพวกเราก็ตัดอะไรไม่ได้แม้แต่บาทเดียว มันเห็นชัดนะครับว่าท่านมีเจตนาที่จะไม่ให้การตรวจสอบนั้นเข้าถึงได้โดยง่าย แล้วก็มันมีเจตนาที่ท่านอาจจะต้องไปทำอะไรบางอย่างซึ่งไม่อยากให้พวกเรารู้ครับ ท่านประธานครับ ผม นั่งคิดนอนคิดนะครับหลายวันครับว่าอยากรู้ครับว่า เหตุผลที่แท้จริงของการกู้ครั้งนี้คืออะไรครับ เมื่อวานนี้ผมนึกได้ครับ ตื่นขึ้นมาก็นึกได้ครับคำตอบมันก็อยู่ในคำถามนั่นเองครับพรบเงินกู้ครับ ก็แสดงว่าตั้งรัฐบาลนี้ต้องการเงินเป็นหลักครับ ผมเข้าใจนะครับว่าหลายท่านอภิปรายว่าโครงการทำไมมันขาดขาดด้วนๆครับ ก็เพราะท่านเอาเงินมาก่อนครับ ท่านอยากได้เงินสองล้านล้าน แล้วท่านไม่รู้จะทำยังไงท่านบอกว่างั้นเอาโครงการมาใส่ให้มันดูดีหน่อย ให้มันครบสองล้านล้านแล้วก็บอกเขาสักหน่อยว่าจะทำอะไรบ้าง แต่ท่านไม่บอกว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่และทำอันไหนก่อน ฉะนั้นเนี่ยผมสันนิษฐานก่อนนะครับว่า ท่านคิดถึงเรื่องเงินมากกว่าเรื่องโครงการครับ ท่านประธานครับ เวลามีไม่มากนะครับผมคงไม่ อยากจะ ผมมีเรื่องจะพูดเยอะครับแต่ขอพูดสั้นๆเพียงสามเรื่องนะครับก็คือผมไม่เชื่อนะครับ ว่าโครงการนี้ จะประสบความสำเร็จนะครับ ผมไม่เชื่อว่าโครงการนี้จะคุ้มค่า แล้วก็ผมไม่เชื่อนะครับ ว่าโครงการนี้จะมีความโปร่งใส ผมนั่งนึกอยู่นะครับ ถ้าเป็นคำพูดนะครับผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลที่ต้องการจริงคือเอาเงินมากองไว้ เพราะอะไรครับหลวงวิจิตรวาทการเคยพูดครับ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขครับ สามสิบกว่าปีที่แล้ว มีเพลงไทยโบราณนะครับเมื่อวานผมฟังวิดีโอของดูวิดีโอของท่านชัชชาติ เป็นเพลง Four Seasons นะครับ แต่ผมอยากว่าเพลงอีกเพลงหนึ่งเพลงไทยเก่าๆครับเงินเงินเงินครับ ถ้าลองไปฟังดูท่านจะรู้ครับว่าเงินมันมีอำนาจขนาดไหน สุดท้ายนะครับก่อนที่ผมจะจบการอภิปรายขออนุญาตเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าตรงกับบรรยากาศในวันนี้มากที่สุดครับ เป็นสุภาษิตของ คนจีนครับ ชื่อเรื่องก็คือปล้นกลางแดดครับ เรื่องมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ นานมาแล้วครับมีชายคนหนึ่งครับ เดินไปในตลาดครับ อยู่ดีๆก็เห็นร้านทองครับ แล้วรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ครับกระโดดเข้าไปในร้านทองครับ เอามือทุบกระจก แล้วก็หยิบทองออกมาครับ แต่ไปไม่รอดหรอกครับเพราะว่าตอนนั้นเป็นเวลากลางวัน เจ้าของร้านก็อยู่ตำรวจเฝ้าร้านก็อยู่ครับก็ช่วยกันจับ แล้วก็ไปส่งที่ศาลครับ ศาลท่านพิจารณาแล้วท่านก็ถามบอกว่า เจ้าหัวขโมย เจ้าไม่รู้เหรอว่า ตอนที่เจ้าขโมยเนี่ย มันเป็นเวลากลางวัน เจ้าของร้านเขาก็อยู่ คนเดินตลาดก็เดินไปเดินมาก็เต็มแถมตำรวจเฝ้าหน้าร้านก็ยังอยู่ หัวขโมยตอบยังไงครับ ข้าแต่ศาลที่เคารพ ตอนที่ข้าพเจ้าขโมย ข้าพเจ้าไม่เห็นอะไรเลยครับ นอกจากทอง ถ้าจากนี้ไปอีกห้าสิบปีครับ คนใดคนหนึ่งของพวกท่านเนี่ย ไปขึ้นศาลนะครับ แล้วศาลถามว่า เจ้าไม่รู้อะไรเหรอ คนเขาค้านกันหมดนะครับนักวิชาการก็ค้าน ฝ่ายค้านก็ค้าน หนี้สินก็เยอะแยะแล้วท่านทำไปได้ยังไง ผมคิดว่าคำตอบที่เขาจะตอบก็คือว่า ข้าต่อศาลที่เคารพ ตอนที่ข้าพเจ้าคิดโครงการ ข้าพเจ้าไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเงินครับขอบคุณครับ